นะ ไปเหนือแล้วไปอีสานแล้วกลับมาภาคกลางมั่งดีกว่า นานเท่าไหร่ก็รอวันนี้ขอเป็นพี่เบิร์ดแทนแล้วกัน พี่เบิร์ดกับเพลงหมอกและควัน ขอบคุณครับ หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ จะถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ขอบคุณครับ สิบรูป หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ขอบคุณครับ เมื่อเช้าหมอกไม่ใช่ครับฝุ่น เมื่อเช้าเต็มเลยฮะขับรถไปเมื่อเช้า ลาดกระบังฝนตกด้วยเหรอเมื่อเช้า ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ป้อมขอนานเท่าไหร่ก็รอ <coughs> อ่านี่สี่สิบกว่าเพลงเนี่ยไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน อัดวิดีโออ๋อให้พูดนะ ยาหนุ่ยป่วยติดเตียงอ๋อโอเคยาหนุ่ย อ่ะยาหนุ่ยสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้เข้มแข็งนะครับผ่านพ้นได้ด้วยดีครับผมสู้ๆครับ ถ่ายรูปกับแม่ด้วย
ไม่ได้ไปเที่ยวเราไม่ได้ไปกิน
ขอบคุณครับ
ไม่มันเหมือนแบตหมด
นานเท่าไหร่ก็รอ <coughs> เธอสั่งให้รอฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอไหม อีกหน่อยถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ขอบพระคุณนะเป็นป้าผู้บังเกิดเกล้าผมเองนะครับ นะ อะไรนะจ๊ะ คอกระตุก ลูกคอกระตุกคือยังไงแม่รับหน่อย อย่าหลับตาน้อมกอดเธอขอบคุณครับ ดอกไม้ก็ใจกันด้วย เป็นนะครับใช่พูดถูกครับแม่ ดอกไม้ก็ใจกัน แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมอย่าเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนักๆมีรักก็อยากให้ผ่อนคลายอยากให้รักฉันอย่างที่เป็นฉันจริงๆอย่าทำให้เป็นใครๆรักเธอมากรักเธอมากที่สุดแต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง เอากลับมาลูกทุ่งมากเลยว่ะกลับมาลูกทุ่งนะฮะ สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ